สวัสดีครับคนมาพบกับ The Parabellum วันนี้เรามาอยู่กับเจ้าตัว BD556 จากทางค่าย Suge โดยเจ้าปืนกระบอกนี้จะเป็นปืนที่ลูกค้า pre-order เข้ามานะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ มาเริ่มจากกระโจมมือด้านหน้านะครับ จะเป็นกระโจมมือทรง M-LOK ของ Battle Arms โดยจะทำมาจากไนลอนทั้งตัวนะครับ ปลอกลดแสงด้านหน้าก็มีมาให้เช่นกันนะครับ โดยจะเป็นทรง M16A2 โดยเราสามารถถอดปลอกลดแสงออกและนำ silencer หรือ tracer มาใส่ได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ในส่วนของกระโจมมือจะมีรางติดตั้ง M-LOK ทั้งหมด 4 ทิศทาง แล้วก็จะมีราง Picatinny อยู่ตรงปลายด้านหน้านี้หนึ่งจุด แล้วก็โซนด้านหลังนี้อีก 1 จุดนะครับ ต่อมาในส่วนของ body ก็จะเป็น body ทรง Battle Arms เช่นเดียวกันนะครับ โดยวัสดุจะเป็นไนลอน ปุ่มปลดแมกกาซีนนะครับจะเป็นปุ่มปลดแม็กแบบแต่งนะครับ โดยปุ่มเนี่ยจะยื่นขึ้นมาทำให้เราปลดแม็กได้อย่างง่ายดายและเป็นปุ่มปลดแม็กแบบ ambi นะครับ เราสามารถปลดแม็กจากทางด้านขวาก็ได้ หรือเราก็สามารถปลดแม็กจากทางด้านซ้ายมือได้เช่นกันนะครับ ตัวปุ่มปรับโหมดนะครับก็จะเป็นปุ่มปรับโหมดแบบแต่งมาแล้วเช่นกัน โดยจะสามารถปรับได้ทั้งหมด 3 โหมดนะครับ โหมดที่1 Safe 2 Semi และโหมดที่ 3 ยิงแบบ Full Auto นะครับ มาดูในส่วนของคันรั้งนะครับ ก็จะเป็นคันรั้งแต่งทรง Radiant Raptor นะครับ โดยจะเป็นคันรั้งแบบ ambi โดยเราสามารถดึงคันรั้งได้ทั้งด้านซ้ายมือ หรือดึงได้ทางขวามือนะครับ อันนี้แล้วแต่สะดวกเลยและวัสดุของเจ้าคันรั้งตัวนี้ครับก็จะเป็นโลหะเช่นกันนะครับ ปุ่ม back lever ตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มแบบแต่ง โดยตัวปุ่มจะยื่นออกมาด้านข้างเล็กน้อยนะครับทำให้เรากดได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้น ในส่วนของแมกกาซีนนะครับก็จะเป็นแมกกาซีนทรง Magpul และแมกกาซีนตัวนี้นะครับจะเป็นแม็กไฟฟ้า โดยเราสามารถใส่แมกกาซีนเข้ามาในตัวปืน ดึงคันรั้งเพื่อเรียกลูกได้นะครับ ตัว grip มือตรงนี้นะครับก็จะเป็น grip มือแต่งของ Magpul เช่นกัน โดยจะเป็นทรง Magpul MOE ในส่วนของพานท้ายนะครับก็จะเป็นพานท้ายทรง MFT โดยเราสามารถปรับยืดหดได้ถึง 6 ระดับ สามารถปรับได้ตามความต้องการของทุกคนเลยนะครับ หากท่านใดสนใจสินค้าหรือต้องการสอบถามสามารถทัก inbox เข้ามาได้เลยนะครับ